และแล้ววันนี้ก็มาถึง
งานวัดที่คนสามพรานลอยคอ
<laughs> รอคอยเฮ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว
เขินงานนี้บอกเลยว่าเป็นงานวัดที่อีฟรอคอยมากที่สุด
งานวัดเหนือ
เพราะว่าเราโตมากับวัดนี้เดี๋ยวไปพาไปดูปะ
ไปค่ะ
มาถึงร้านนี้เป็นร้านที่ห้ามพลาดเราจะต้องมาจองไว้ก่อนไก่ทอดในตำนานไก่ทอด
นุ่มอ่ะเป็นน้ำจิ้มหวานที่มีพริกน้ำส้มใส่ด้วยตัดเลี่ยน
อร่อยอ่ะ
เขาใช้อกไก่นะหรือว่าสันในนะแต่ว่าไม่แห้งเลยอ่ะ
ใช่ ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวง3 ไม้20ป่ะ 10 บาท
3 ไม้ 20 ฮะ
3ไม้10 บาท6ไม้20เมื่อก่อนไม้ละ2 บาท3ไม้10 บาทไปบอกกันต่อเราอยู่ร้านนี้นานเกินไปแล้วและนี่เป็นอีกร้านที่เวลามาคือเป็นร้านมันฝรั่งเกี๊ยวทอด
แถวยาวมาก
นี่เห็นไหมดูเขาทอดกันใหม่ๆร้านนี้เขาเป็นขวัญใจเด็กนักกว่า10
ดูดิทอดไม่ทันเลยอ่ะ
ไม่เอาอันเดียวอันเดียวเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่เอาไปเดี๋ยวรีวิวก่อนรีวิวมาทีไรชอบให้ฟรีตลอดเลย กินอ่ะ
ร้อยไป
อร่อย
บาร์บีคิว
คุกบาร์บีคิวอร่อยมาก25 บาทใหญ่มากร้านมันฝรั่งเกี๊ยวทอดอร่อยอยู่แล้วร้านเนี้ยปะอันนี้เป็นเก๊กฮวย signature ของวัดเหนือมาวัดเหนือทีไรจะต้องเจอลุงคนนี้ตั้งแต่เด็กๆลุงขายมากี่ปี
29 ปีครับ
29 ปีแล้วนะคะ
วัยเยาว์มาก
เด็กๆอ่ะใช่ เก๊กฮวยถุง signature วัดบางช้างเหนือมาเห็นร้านนี้แล้วมันดูแบบดูแซ่บดึงดูดแซลมอนกุ้งดองใดๆ
ดึงดูด เฮ้ยปูก็มีเธอ
เอาแมงกะพรุนไหมอยากลองโซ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 อันนี้แมงกะพรุน
เครื่องไปบางดี อืม
เลิศว่ะ
เขาดองข้าวเนื้อ
น้ำดองเขาดีน้ำจิ้มเขาก็ดี
น้ำดองดี
ดีมากร้านนี้ห้ามพลาดแนะนำดองปลาส้มอร่อยมากในงานเนี้ยซอยเยอะนะเดินในทั่วอันนี้พี่ขายอะไรอะเบอร์เกอร์เป็นอะไรเบอร์เกอร์หมูเหรอมาเอาเบอร์เกอร์หมูที่หนึ่งอะพี่นี่อันใหญ่มากเท่าไหร่อะคะ25 บาท
ดูดิ ที่นี่เป็นงานวัดที่ราคาโคตรน่ารักเลยอ่ะ
ราคาน่ารักมากนี่25 บาทอะ หมูชิ้นใหญ่มาก25 บาทซอยข้างเวทีไปกันต่อขอบคุณค่ะเราเดินมาเจอร้านลับในซอยเป็นร้านชาองุ่นไซมัดแคทนะคะกับชาลิ้นจี่ลิ้นจี่หน้าโรงเรียน
<laughs> มันไว
และที่สำคัญอันนี้คือร้านเพื่อนดิฉันเองแม่ค้าจะขายไหมคะ แม่ค้าดูดวงใช่มันดูดวง
ดูดวงอยู่ เอาเหรอ
ร้านนี้ไม่ได้ขายน้ำอย่างเดียวดูดวงด้วยค่ะยิปโซคาเฟ่วันหนึ่งนะมันขายแค่10 แก้วนอกนั้นดูดวงดูความ slow ของแม่ค้านะคะบอกแล้วว่าวันหนึ่งมันขาย10 แก้วอุ้ย ดูสติกเกอร์
เลอค่ะดูดีแบบพอสอจีน
อันนี้
เป็นแบบนี้อร่อยอ่ะ
หอมมาก
เออดีดี
อร่อยอ่ะเหมือนร้านในห้างเลยอ่ะ
เออราคา40 บาทถ้าในห้างนี่ไม่ต่ำกว่า100แล้วนะพวกเนี้ย่จริงๆ
40 บาท ใช 40มึงขายเอาสังคม ที่พูดแบบนี้ได้เพราะเป็นเพื่อนกันนะคะอย่าลืมมานะร้านนี้อยู่ในซอยลับหาให้เจออร่อยมากแองเกลอร่อยเรียกได้ว่าในงานวัดเนี่ยยกร้านค้าหน้าโรงเรียนมาไว้ในงานวัดด้วย นี่25 40 40โอ้โหราคาดีมากถ้าเป็นขวดขวดละ20เท่านั้นอยากให้มาแวะลองเราเดินมาเจอร้านนี้นายหนวดเขาก็มานะคะทุกคนลูกชิ้นนายหนวดร้านดังลูกชิ้นหมูย่างนี่เขาอร่อยมากน้ำจิ้มบัตรซบ
ร้านดังร้านดัง โดย น้ำจิ้มแม่งโคตรดี
น้ำจิ้มดีมากนี่ร้านต้มตำยำแซ่บร้านดังของสามพรานเขาก็มานะคะเป็นร้านขวัญใจเด็กๆด้วย
แล้วเมนูอะไรจะเยอะขนาดนี้เนี่ย
เมนูเยอะมากจะหมดได้ยังไง
จำหมดได้ยังไง
เดินมาเจอร้านนี้ร้านเขาอลังมากรอบที่แล้วเขามาแบบล็อกเดียว
ล็อกเดียวร้านนี้
อ่ะเขามีทั้งน้ำและขนม
วาฟเฟิ
โอ
ลหน้าไหนเขาจะอุ่นไว้ก่อน
เอาหน้าเนี้ยค่ะเอาหน้ารักอัลมอนด์ original เอาชาไทยอุ้ย
ดูดิ แก้วดีอ่ะ
แก้วยีหรา
เป็นคืบเลยอ่ะคู่กับวาฟเฟิลร้อนๆเลยอ่ะสั่งให้เขาอุ่นได้นะ
ชง
ร้อนๆกรอบนุ่ม
นุ่มอ่ะ กินกับชาโคตรเข้ากันเลยแต่วาฟเฟิลชิ้น10 บาท
อุ้ยรวมวิปแล้ว
แก้วละ 40 โอ้ไปกันต่ออย่าลืมมาค่ะดีเดย์ชาไทย
40ราคาโคตรดีอ่ะ
and วาฟเฟิลอร่อยมาก
กินหมดเลยเหรอคะ
อ๋อ
เฮ้ยไหนบอกกินร้านนี้แล้วหน่อย
แล้วเป็นงานวัดที่มีโซนต้นไม้มีโซนโอท็อป
ดีจัง
พี่พีแคคตัสจ้าที่นั่งสวยๆอยู่ตรงนี้ก็คือ R E A
บ้านนี้เขาสวยกันทั้งบ้านเนาะดูดีน่ารักอะ
คุณอา แคคตัสน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอย่าลืมมาแวะนะคะเดินมาทางโซนต้นไม้คือมาที่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราคาหน้าสวนราคาไม่แพงชาวสวนปลูกเองขายเอง
เพราะว่าชาวสวนอยู่แถวนี้
ใช่โอเคไปกันต่อนี่บาร์บีคิวซอสเด็ดเห็นซอสไหมฉ่ำมากและที่สำคัญไม้ละ5 บาทเฮ้ย
ดูแต่ละร้านของที่นี่ดิก็พวกที่เนี่ยเขาแบบค่าที่แบบราคาน่ารักอะเนาะพ่อค้าแม่ค้าก็ขายราคาน่ารักได้
ห้า
5 บาทคุ้มค่า
อร่อยอ่ะ
อย่างเงี้ยกวางเห็นก็คือ10 บาทแล้วนะซอสเขาทำดีนะ
ไปกันต่อร้านนี้เล็กแห้งห่อละ20 บาทแค่กลิ่นก็รู้แล้วว่า
ใช่ว่าอร่อย
อร่อยพี่กวางมาแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กที่แบบเวลานั่งรถไฟลงใต้อะแล้วจะมีขายที่ราชบุรีอะโอ้
รสชาติดีอ่ะอร่อยมากไม่ได้อยู่ซอยตรงเว้ยเดินมาซอยหลังเวที
เป็นก๋วยเตี๋ยวที่กินแล้วแบบรู้สึกย้อนวัยอะนึกถึงวัยเด็กหมดห่อ
หมดห่อไปกันต่อเฮ้ยร้านนี้เขาก็มาว่ะ
แม่ผัวอีโต๊ะ
เอ้ยร้านนี้เขาเป็นร้านดังที่ไหน
ไร่ขิงพวกเรากินกันทุกวันจ้ะตอนออกงานก๋วยจั๊บ
ใช่ ก๋วยจั๊บและโจ๊ก
โจ๊ก เฮ้ยดูโจ๊กเขาดิ
เนียนเวอร์
โจ๊กเขาเนื้อเนียนมากเลยนะ I love ของที่นี่มากเลยคือ I love เต้าหู้กิฟ love อะไร love เส้นเหมือนเดิม
love เส้น
ชอบมาก
ถ้ามาเนี่ยนะต้องซื้อกลับบ้านเลยนะ
ใช่
ห้ามพลาดอร่อย
ก๋วยจั๊บอร่อยอย่างเงี้ยกวางบอกเลยหายาก
หายากเยอะมากๆนะ50เนี่ย
หัวโค้งข้างเวที
ชื่อร้านว่าแม่ผัวอีตุก
ชื่อร้านจำง่ายมาก
นี่ไข่ปลาหมึกเจ้าดังเขาก็มาจ้าหอมฟุ้งไข่ปลาหมึกทอดร้านดังจากวัดไร่ขิง
แต่ว่าไปพวกเราก็กินอยู่เจ้าเดียวเลยนะ
คือไข่ปลาหมึกเขาขาวสวยและอร่อยไม่ผสมแป้ง
โอ้โหแล้วที่เขาโคตรสวยอ่ะ
โอ้ my god
แค่เห็นก็ซีดแล้วว่าร้านเนี้ยมันเป็นร้านที่แบบเดินผ่านไปยากนะใครไปเหมือนกวางมั่งพอได้กินไข่ปลาหมึกแล้วคือแบบ
ใช่ คือไข่หมึกคือคู่งานวัดอะ ดีมาก อย่าลืมมาแวะแล้วมันพวกกินแซ่บร้านต่อมาร้านเนื้อสำราญ
ขอนี่ก่อนเลย
หอมมาก อร่อยอ่ะ อย่าลืมมาแวะนะ ร้านเนื้อสำราญ
เนื้อสำราญชื่อก็น่ารักแล้วอ่ะ
สำราญสำราญเลยกินแล้วสำราญเลย อร่อยมาก ไปกันต่อ
ร้านนี้น่าแวะอ่ะ
เออร้านนี้น่าแวะพ่อค้ารอร้านนี้เขาขายอะไร
<laughs>
corn dog อันนี้ก็คือสั่งแล้วก็รอทอดประมาณ4 นาทีนะคะ จะได้แบบ corn dog สดๆ ใหม่ๆ ชีสยืดๆ มาดูกันนะคะว่ามันจะยืดหรือไม่ยืด
ดูสภาพดีกว่า
ความร้อนมันออกด้านข้าง
โอ้โห
โอ้หอมมากอันนี้ชีสจริงนะคะชีสจริง เด็ดเลยอ่ะฟันกัวเด็ดเลยตอนนี้คำสั่งมาลอง
กินต่อกันเลย
ร้านนี้เป็นร้านต้องห้ามพลาดเวลามางานวัดเหนือ
อยู่คู่กับวัดเหนือมานานมากแล้วดูสารพัดเส้นจ้า
ใช่ ห้ามพลาดเลยนะ เป็นผัดไทยที่ทุกคนจะต้องซื้อกลับบ้าน ผัดไทยจงกล
โอ้ย6 6 6 6อันนี้คือรสมือของแท้
ดีมากอะ
งงอ่ะไม่เห็นช่างตวงวัดเลยอะทำไมอร่อยอ่ะ
อย่าลืมมาแวะ มีสารพัดเส้นเลยทั้งผัดไทย ทั้งผัดมาม่า ทั้งหมี่ซั่ว ห้ามพลาดต้องแวะ ไปกันต่อ เดินผ่านมาร้านนี้น่าสนใจมาก เป็นเทบักข้าวเกาหลี ดูดีมาก
สวยนะ
มีหลายอย่าง ข้าวไก่เทริยากิ ข้าวทงคัตสึ ข้าวแกงกะหรี่ดูอุ้ยน่ากินมาก
โอ้ย
เริ่มต้นแค่59 และอันนี้69โหเยอะมาก อันนี้69เยอะมากนะทุกคน ชื่อร้านเทบักข้าวเกาหลี อย่าลืมมาโดนนะ
เฮ้ย
เดินมาถึงร้านนี้สลัดโลน่ากินมาก อันนี้คืออยู่ข้างๆหลวงปู่จ้อยเลย น่ากินซื้อกลับบ้านหน่อย เอารวมอันนึงค่ะ40ถูกมาก
เป็นงานวัดที่เดินโคตรสนุก
เออ
อาหารราคาน่ารักขนมครกการกุศล
ขนมครกการกุศลชุดละ20อ่ะ20เท่านั้นเราก็เอาสิคะรออะไรอุ้ยยังร้อนอยู่เลย อร่อยอ่ะ หอมเนาะอร่อยมาก โบราณของแท้ อร่อยมากเลยเนาะ
ให้กะทิเยอะอ่ะ
กะทิอร่อยมากอ่ะ ป้ายเด่นเป็นสง่า แรงแรงอุ้ยเราดูราคาเริ่มต้นเขาแค่40 บาท มีเคบับไก่ เคบับทูน่า เคบับเนื้อ เคบับลาวา เอาอะไรดี
อะไรจะอุ้ยเธอมีซีซ่าสลัดเลยเหรอ
โอ้ มีซีซ่าสลัดด้วย
สลัดเนื้อ
โอ้โห
ลาวาของแท้เยิ้มแน่แก
เขาห่อยังไงวะ โอ้
โอ้โหเฮ้ยทำไมกระดาษไม่ไหม้อ่ะ
ไฟปลอม ไฟปลอม
เฮ้ยบ้าธรรมะทำแมงเนาะ
อุ้ยถูกมาก
ราคาน่ารักมาก
แทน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 
พี่เลยเหรอ
โอ้ย
หอมมาก อร่อย
อร่อยมากซอสดีอ่ะ
อร่อยจริง ซอสดี
ซอสดีมาก มาลองเคบับลุงออฟไปกันต่อ เมื่อวันลองไฟแอบมากินขนมจีนแม่ตุกตา อร่อยมาก
อร่อยแน่นอนนะตาอย่างนี้ เฮ้ยเคยเห็นน้ำยาข้นอย่างนี้ป่ะ
ดูปลาดุกดูปลาดุก
โอ้ย จะกินเถอะอยากกินอ่ะ
ไป
ไหนว่าจะไม่แวะเจอเทปลาดุกเข้าไปจบเลยนั่ง
ดู
แล้วนางตามใจทุกอย่าง
อันนี้จะเป็นป่าปลาดุก40 บาท
เข้มข้นอ่ะแต่เผ็ดนะบอกไว้ก่อนเผ็ดเลยมาเลย
เผ็ดร้อนเวอร์
อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะสั่งกลับบ้านอีกมาเลยอร่อยจริงใครเห็นที่ไหนนี่แวะได้เลยแม่ตุ๊กตาอร่อย
ร้านนี้เราต้องแวะทุกปีสตรอเบอรี่เอาถุงเลือกเลือกเลือกใดๆคือป้าถุงใหญ่มาให้ <laughs> นี่สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ
อยากได้ส้มๆหน่อยอุ้ยสวยจังเลยอ่ะ ของป้าเขาขายของดีนะ
ไปล้างกินที่บ้านอ่ะเอ้ยพูดไปพูดมาเต็มคันเหมือนกันนะเต็มคันเหมือนกันนี่ร้านขนมไทยตอนแรกเราเดินผ่านไปพอเขายังตั้งร้านไม่เสร็จเราเดินกลับมาอีกที
ยังไม่ขาย จะหมด
จะหมดแล้วเราเดินนาน
เราเดินมาหรือเขาขายดีอ่ะ
หรือป้าเขาขายดีวะหนูเอาเม็ดขนุนเดี๋ยวกินเลยกินเลยกินเลยเม็ดขนุนแต่อันนี้เป็นมันแครอทไม่ใช่ถั่ว
เออได้ลองได้ลอง
ดี
แย่งได้ไหม เออไม่เคยกิน
อร่อยอ่ะเออเพิ่งเคยกินครั้งแรกเป็นขนุนมันแครอทอร่อยมากดีเอา
อร่อยแฮะ เนียนมากเลยอ่ะนี่ร้านนี้เราเล็งตั้งแต่ขาเข้าอ่ะ
ชมพู่จากสวนเอ้ยอันนี้ก็อร่อยอันนี้ทับทิมจันทร์
เราก็ดูแดงเข้มๆไว้ก่อนสวย
เท่ากันปนกันได้40เองอะ
นี่คือมาจากสวนโดยตรงเลย
ใช่ได้มาแล้ว โอ้
โอ้ย
ยเรียกได้ว่า
กินไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
กินไม่ไหวแล้วแต่ว่ายังไม่ครบนะ
เรามาตั้งแต่บ่าย
ฟ้ายังไม่มืดตอนนี้จะมืดแล้วเนี่ยเปิดไฟสวยมากอุ้ยขอบคุณมากที่ชวนมาเดินอีกที่นี่คือแบบว่าเป็นวัดที่แบบน่ารักมากเออของราคาก็ถูกอร่อยแล้วก็แบบย้อนยุคอะย้อนวัยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมา ใช่ โตมาจากวัดนี้จริงๆงานมีถึงวันที่27อย่าลืมมาเดินกันนะของดีเยอะมาก
ค่ะ ใช่บ๊ายบายเจอกันใหม่
บ๊ายบาย